That egg shield is cracked. Open and fire.
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Scramble that egg. First blood. That's our flight. First blood. Reloaded.
มากูละ
That egg shield is cracked. Dead. Taking damage.
ปล่อยแม่งเลยเวน
ตายหมดตายหมดหมดตี้หมดตี้
That egg.
กูก็ล้มเหมือนกัน
Whole squad's
I leveled up and earned an upgrade too.
อีตี้ตายยัง
Upgrade. Gonna put it
ยังยังยัง
Health drone if you need it.
Oh, look who stepped up. Will any brave soul step up to them?
เฮ้ยนี่นี่หน้าหน้ากูหน้ากูหน้ากูเลยหน้ากูเลยมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนมามา
Shields a recharge.
ไปแล้วไปแล้ว
They spotted me. I'm taking shots. Being shot at. Reloaded.
อุ๊ยยิงแต่หน้าแม่ง
Oh, no.
Someone's cruising for a bruise in
เฮ้ยชิบหาย
กูกูกู
โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูตายกูตายเหี้ย
Using a Phoenix kit.
แม่งสแกนมาว่ะ
กูเติมยาไปนะคุมไว้หน่อย
โอ้ยเหี้ย
ไม่เป็นไอ้กูเด็กกินดิ
โอ้ยเหี้ย
แหม
A few minutes later.
Back home, they call me Salvo's little finger. There's a win out there waiting for us.
อะไรเนี่ย วีทูเวอร์วีทูเวอร์ถามว่าจริงหรือเปล่าที่คนไทยขี่ช้างไปโรงเรียน
I'm with you.
เยี่ยมไปเลย
This is your champion.
เขาคิดว่าเราขี่ช้างไปโรงเรียนอยู่เหรอวะเยี่ยมไปเลย ช้างหาง่ายใช่ไหม
ก็ดีดิขี่ช้างโรงเรียนอยากมีช้างสักตัวไม่มีไงไม่มีตังค์
ช้างมันไม่มี แอร์
Let's land here. Dropping in. Dropping in. Hang on.
ช้างไม่แพงอย่างเงี้ยถ้าเลี้ยงช้างทุกคนมันเป็นยังไงเนี่ย
An enemy landed near me.
โอ้บนหลังบ้านคาบ้านวะหลังคาบ้านเป็นฟิวส์
เฮ้ยเฮ้ย
They spotted me. I'm taking shots.
ตรงนี้
Enemy down.
เอาออกเลยวะ
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยหลัง
เอ้ย
Health drone if you need it. Recharging my
น็อกน็อกน็อก
Need to recharge my shields.
ตรงนี้
โอ้ยโอ้ย
Watch yourself. There's another squad attacking.
Big up. We
Phasing.
Ring's ages away and closing in forty-five.
I'm out of sniper ammo.
Need to recharge my shields.
Enemy taken out.
Nice choice.
Throw the thermite. Drilling here.
ไม่มีกระสุนแล้ววะ
Healing up. Eyes are open though.
ลงข้างล่างลงข้างล่างข้างล่างมีของ
Another
โอ้ยเชี่ยมีคน คนมาสัก เกือบตาย
Charging my shields, Cuzzy.
มีคนมาบ้านเรา
Target spotted.
Healing. I don't mind. Everything is clap.
พี่แม่งวิงแมนเหรอวะเมื่อกี้
Ring's moving and we don't seem to be in it.
เฮ้ยมันตามหลังกูมาแล้ววะ
ของน็อก แตกเลยมึง
Reloading.
เฮ้ยเพื่อนมา
เพื่อนไม่ยอมเพื่อนไม่ยอม เพื่อนมันไม่ยอมอ่ะ
Recharge my shields.
โอ้ยมีคนมาเชี่ย
Finally, something interesting.
มามาข้างข้างข้าง
Health drone if you need it.
ข้ามมาข้ามข้ามมา
Listen up, I'm getting shot at.
ตาย
New kill leader. Eyes out for.
Champion out. Good work.
Reloaded.
ตรงนั้นก็มีคน
No one hides from my drill.
ตรงนั้นมีคน
Enemy there. Need to tearing it up.
ใจเย็นพี่ชายขอคิวอยู่
นี่พี่
Patching. Let it rip.
สูงหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เจอแล้ว อยู่นู่นบ้านนู้นบ้านนู้น
Sick there. Recharging my shield.
New kill leader, as out.
เก็บของ
Come and get your birthday present.
การฟาร์มคือจิตใจ
เฮ้ยนี่ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ถ้าดูเห็นแล้ว
โอ้ยเห็นละเห็นละบนบน
Over there. Thermite grenade out.
โอ้โห
มีสองบ้าน
วงบีบอ่ะ
Drill's hunting for eggs.
โอ้ยโอ้ย
Shot at.
โอ้เฮีย
ไปรอตรงนี้หน่อย
ไม่งเลย โอ้กด finish กูด้วย
เป็นคน คนหน้าเลยคนหน้า มันคือลิงมันคือลิง ไม่โดนหรอก
มีกี่คนอ่ะ
Contact.
คนเดียวอย่างคนเดียวอย่างคนเดียว หลังมาเป็นหลังมา
Hostile over there.
ขึ้นสลิงปะขึ้นสลิงหนีไหม
มัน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 ลนอยู่นะ
ได้ได้ได้
น้องหนึ่ง
อยู่สู้ก่อน มาซ้ายละที่หนึ่ง
อ๋อ
มันมีที่ชุบหรือมีอะไรไหมอืม นี่ไม่เขืออะไรเลย
อ๋อ ของไม่ใหญ่ของ
ไปเถอะไป ไปเถอะไปเถอะไม่น่ามีคนแล้ว
เออสลิงไปสลิงไป พอรู้ของนี่ก่อน
Listen, let's move that way.
เดี๋ยวมึงมึงซื้อโรงแรมไปก่อนเลยขอไปคาบเคาน์เตอร์กัน
อืม
มีเลือดพออะ
Round two. Beginning ring countdown.
มึงให้กูชุบนอกวงเลยไหม
Replicator coming down.
ทุบในวงดีกว่า อีกนิดเดียวก็ถึง
กูไปช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ไม่ให้เบน
เนี่ยให้เบนซ์ไปเลย
เฮ้ยเบน
ฮะ เอ้า
เอ้า นอกวงตาย คนนี้นะ
เออ
ผู้บ่าวคนดี
เอ้าแล้วตายไปเลย
เออสุขี
มึงลงเหวอะ
ลงเหวดีอ่ะ
ว่าแล้วมันตายไปเลยเหี้ย
ไอ้กูก็น็อกก็น็อกนอกวง
ว่าเออ ชุบนอกวงนะ ให้มันจบที่รุ่นเราไปเลย
Rings closing in one.
ตามันมืดมัวเลย
อีกห้าสิบวิ
ไอ้เหี้ย ลงหลุมเฉยเป็ด
อีกห้าสิบวิวงจะบีบแล้วนะเพื่อน
Extreme please
เดี๋ยวกูทิ้งยาให้
Forty-five seconds, rings far.
เชี่ย
เดี๋ยวมันเลือดเต็มนี่หว่า
damage ห้าพันเลยเหรอวะ วันฮิตห้าพัน
Leveled up. It's upgrade time.
อย่าชุบแบบแยก
Let's see what the doc ordered.
ใช้คุ้มใช่ไหม
I'm upgraded and ready to jam.
ศพมีหนูเนี่ยนะ
อ่า
Yeah, nah, healing. Now for the right choice. Looky here. Ten seconds. The ring's close. Patching myself up. Phasing.
Warning.
Healing up.
Ring closing.
Getting a bit of high water. Ring's closing and we ain't in it. If you want to die,
เยี่ยมวงบีบไปแล้ว
Shotgun bolt here. Level
นี่แบบไหมเดี๋ยวกูอีแบบ
เอาดิ
Deploying an evac tower. Let's go over there.
ไป
Care package on its way. Where is?
ไปรีบไปรีบไป
Let's check out that way.
ไปไหนลงไหนดิ
ลงให้แหละ น่าจะโอเคกว่ามั้งมั้งไม่รู้เหมือนกัน อย่างน้อยก็อยู่หลัง หลังกำแพง
ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
Help drone if you need it.
ไม่มีของแล้วเหรอ ของเต็มเลย
ใครมีเนจีบ้าง
กูไม่มีเลย
เนจีหมด กูสูงกูจะหมดละ
กูหมดละ
เหลือช็อตกัน
แบ่งไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนคน
โอ้
Rolling that way.
ไปทางนี้ปะ
เอาดิ
ไปไม่เลย
Replicator coming in.
กูไม่มีกระสุนยิงไกล
Made a hit.
One minute. Ring Reloading.
Heavy ammo here.
กระสุนกูไม่มีว่ะ
Healing up. Eyes are open though. Recharging my shield.
Shield cell here.
Forty-five seconds. Rings close.
มีกล่องด้วย
Heavy ammo here.
เปลี่ยนปืนก็ได้
Watch yourself.
โอ้ยนั่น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 
เฮ้ยเชี่ย
Contact with enemy.
นั่น
Drilling right through you.
Need to recharge my
แม่งไม่มีคนมีแบบปะ
ไม่มีละ
ไม่มีอะไร
Ring half a minute.
ก็มีแต่ฮิว ก็มีแต่
ซึ่งชุบมาของมันหาย
เดี๋ยวว่าติเปิดให้เอาไหม
Ammo here.
Here's your birthday present.
Need to recharge my shields.
ก็กลับไปทางเดิมไหม
Ring's near and
โอเค ไม่ละทางนี้ทางนี้แหละทางนี้แหละ
เนี่ยอีกอีกอีก
Evac tower here. You wanna fly?
ทางนี้แหละ เฮ้ยอีแม็กไม่ไว
ใช่ไหม
Tower for us.
Ring's moving and we don't seem to be in it.
Let's go over there.
Move. Miharo, care package dropping by for dinner.
เฮ้ยมีคนคนเห็นถอยแล้วนะ
Rolling that way.
มีคนตรงกลม
Care package over here.
ไม่ดีเลยว่ะทางนี้
ใช่
Optics here. Close range.
Hostile spotted.
เฮ้ยเฮ้ยคนคนคน
ๆเฮ้ยตรงนู้น
Contact.
Enemy here. Pleasure to meet him. Pleasure to kill him.
มีคนยิงมีถอยถอยก่อนถอยก่อน
Open and fire.
ย้ายย้ายที่เข้าวงดีกว่า
Yamataro. Lobbing a frag.
ตรงนี้มีออกเทน
กูกูถอยนะกูถอยนะ
I'm getting shot at.
ย้ายที่เข้าวงก่อน
Being shot at. Recharging my shields, Cuzzy.
Reloading.
เฮ้ยแม่งบีบวงบีบวง
คนหลังคอนเทนเนอร์เนี่ยแหละ <laughs> เนียนดิ
เฮีย ยู เอฟ โอ
ระวังนะข้างหลังเรามา ตอนนี้มันโล่งเลยนะเว้ย
กูต้องหากระสุนไม่มีกระสุนใช้อะ
กระสุนอะไร
Energy
สายม่วงไม่มีให้เหมือนกัน
ไม่มีให้อ่ะ
ไม่มีกล่องเฮ้ย อ๋อเสียง ไปหากล่องก่อน
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ นี่
Energy ammo here.
เฮ้ยทำไมเราไม่ขึ้นข้างบนอ่ะ
ตรงไหนไหนกระสุน
กูติ๊กว่าตรงไหนตรงตรงสะพานตรงกลางอะ
อ๋อ
ข้างข้างข้างบนนี้ไม่มีคนนะข้างบนนี้ไม่มีคน
ขึ้นไง
เฮ้ยมีคนมีคน
ระวังนะระวังระวังระวัง
กูกูสองคน เฮียโรบ้า
เบสเบสกูขึ้นมาข้างบนนะ
อืม
ไปด้วย
มันมีทางขึ้นอยู่คอปเตอร์
ขึ้นมา
อุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมา
An enemy landed.
เฮ้ยไม่อีกตรงกู มีมันลงมาทางสลิงกูขึ้นไม่ได้ ดักสลิงกู
เนี่ย
Taking fire. Reload. Contact with target. Just giving my shields a recharge. We got some extra supplies.
ที่กูต้องอยู่กลางวงเหรอวะชิบหาย
Recharging my shield. We're not all in the ring. Check your position.
ไอ้ตัวนั้นอยู่ตรงไหนนะ
Recharging my shields. Just a sec. One second. Here's your birthday present.
เฮียชุบตรงนี้เลย ยังเอา
Enemy shields broke. Firing.
เฮ้ยมีคนตรงนี้ มีคนตรงนี้คนนี้
Enemy shields broke. Reload.
Chucking a frag. Lobbing a frag. Gonna drill some sense into yous.
เฮียกูโดนซาพิษเปล่าวะ
เบนก็มันยังขึ้นมาทันนะ ถึง
มันมีคน
เออ
มีคนยิง
ไหมตรงกูอะตอนนี้
มีคนอยู่ตรงนี้
ไม่มีมีมีแต่ว่ากูช่วยยิงคุ้มกันได้
ไปไปไปกูไปแล้ว
เอ้ยมีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
อยู่นี่ละ โดนโดน เดี๋ยวหน้ามึงเลยเดี๋ยวหน้ามึงเลย
เฮียเอ้ย
เตอร์ยิง
กระสุนกระสุนก็หมด
มาแล้วมาแล้ว
กระสุน
ยิงมันยิงมันยิงมัน เตอร์อีกคนนึง
Your feet.
ก่อนเออ
Got your back.
มันคนละตี้กันอ่ะสามคนอ่ะ
Say
เฮ้ยชุบมันชุบไม่ใช่
ลูกตัวเองไอ้สัตว์
อ๋อชุบเอง
ไม่
We finish off the whole squad.
Two other squads remain.
Upgraded and good to go.
Smart. Kill leader down.
โหมามามา
Got our squad mate's banner. Deploying a portable respawn beacon. Gotta pull the squad together.
เฮ้ยชุบ
อยู่ไหนวะ
ข้างล่างเลย เฮ้ยได้เกิดใหม่นะเลทเกมเชี่ย
<laughs>
เชี่ย เกิดมาเว้ยสองคนสองที่ เลทเกมเกิดใหม่ตรงนี้แหละเชี่ย มีของให้อิ่มแล้วเนี่ย
เออลงไปได้ปะเรายังลงไปได้มัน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 มีแท่นขึ้นอยู่มีแท่นขึ้นอยู่
แค่ตรงไหน
แท่นเออเสาอะ มีอยู่มีอยู่อยู่ข้าง
แล้วมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยจี้เนี่ยจี้อยู่นะ
Rings near and one close to thirty. Big up, team.
เชี่ยของคือพร้อมลุยอะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนอะ กูหามันเจอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวรีบรีบเก็บแล้วขึ้นรีบขึ้นสลิงเลยชั่วโมงจะบีบแล้ว
เออ
สลิงตรงนี้สลิงตรงนี้
Jump tower here. Rings near, closing in
เนี่ยวงจะบีบ
เก็บยังเก็บยัง
ละ
พร้อมเร็วเร็วขึ้นสลิงขึ้นสลิงขึ้นสลิงสี่วิ เดี๋ยวเราจะขึ้นสลิงแล้วก็ค่อยๆถลายลงนะ อย่าอย่าลงทีเดียวตุยแน่
อ่ะฮะ
Last ring's closing. Get yourself ready.
เนี่ยถลายไปตรงเนี้ยถลายไปตรงแถวเนี้ย
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เฮ้ยกูกูกูยืนอยู่ตรงนี้เลยกูยืนตรงนี้เลยได้ได้ได้ตรงนี้ได้ อ้าวเออกูตก
เฮ้ยกู
ตกกูตกกูตกเอาไหม
กูลงลง
เบนเบนเบนเราอยู่ตรงนี้จะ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 ปล่อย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 จะเอาจะบีบ ยืนนี่ปล่อยจะเอาจะบีบ เอาชิบหายเรื่องหมดเลย
Get in or get smoked.
ผมเกือบตายเชี่ย
นั่น
Deploying head drone.
<laughs> อยู่ตรงนี้มันมันน่าอยู่
เฮีย
มันน่าอยู่
ไลฟ์แพ็ค มันตีเฉย
โอ้ดักกับดักกับดัก
Recharging my shields.
ไลฟ์แพ็คไอ้เหี้ย
<laughs> เออรอคิว
ไลฟ์แพ็ค
ยิงทิ้งแม่งเลย เด็กกะ
ไลฟ์แพ็คว่ะ
กูว่าเราเราได้เปรียบ เราอะได้เปรียบมันมัน
ไอ้เชี่ย
ใช่
เราเราได้เปรียบ
เราน็อก
ไลฟ์แพ็ค
ไลฟ์แพ็คของแท้ไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้
เราได้เปรียบ
แล้วมันแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
อย่างชิว
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้
เนี่ยมันยิงเลยมันน่าจะอยู่ข้างล่างเราอะ
ไม่ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์
เออเอออยู่
แต่แต่ยังแต่เราเราได้เปรียบอะคือมันมันมี
ใครมีระเบิดบ้างขอระเบิดหน่อย
ไม่มีอะไรเลย
กูไม่มีกูไม่มีไม่มี กูมีรับไลน์เรามีรับไลน์ไง
อ่า
<laughs> Easy win
เฮ้ยชี้ชี้กูโดนกูโดนกูโดน กูเกือบตาย
อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ
เฮ้ยระวังนะ
เกือบ
ว่าเดี๋ยวมันก็โดนวงบีบตายอะไรเงี้ย
มีฮิชิวอยู่มีฮิชิวอยู่
เอาที่
กูก็มีกูก็มี
ว่าสลับกัน
อะไรมึงฮิชิวก่อนมึงฮิชิวก่อนเลย
มึงมึงมึงก่อนมึงก่อนไม่ต้องอะไร ป่าไป
Easy
เอาดูมันเที่ย
easy
เอาเหลือคนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เออ
ไลฟ์แพ็ค
Easy
You are the Apex Champions.
win ฝันดีแล้วไง
ไม่เล่นหุ่นยนต์ก็ตายซะ
ฝันดีอะแค่งง
ฝันดีเลย <laughs> Easy win จริงกูกูไม่นึกว่าจะกูไม่นึกว่าจะยืนได้นะนึกว่าแบบจะค่อยๆสไลด์
ๆไม่เว้ยกูก็ไม่คิดว่าวงมันจะบีบมาตรงนี้